ก็สวัสดีฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนแล้ว จะมาดูฮะ มาดูหลุมอ่อยปลาฮะ อ่อยปลา ว่ามันจะขึ้นให้ไหม <coughs> นี่เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะ ตอนประมาณ 4 โมงเย็นที่ผ่านมานะ น้ำมันก็ยังมีอยู่ในนานิดหน่อย แต่ว่าปลามันไม่มีที่ไปเนาะ ผมก็เลยมาอ่อยๆ ไว้นะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเนาะ นี่ตะกี้มีเจอปลานะ เจอปลาเลยมาเอาดิน <coughs> เอาดินในบ่อเนี่ย บ่อน้ำมา บ่อน้ำตรงนี้ เป็นบ่อน้ำเล็กๆ น้ำเยอะ เลยเอาดินไปล่อหน่อย จะไปทำหลุมเอา นี่ฮะ ใช้เสียมตักเอานิดเดียว ใกล้ๆ นี่แหละ แค่นี้พอ ไป เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะพอได้ปลาไหม เอาละ นี่ บริเวณนี้นะฮะ ที่เมื่อกี้ปลามันขึ้น ก็เป็นนาที่เขาเกี่ยวแล้วนะฮะ นี่ที่ทำนี่ก็ได้รับอนุญาตจากเจ้าของนาแล้วนะ แต่นี่ดินนะฮะ ที่เอามาเมื่อกี้นะฮะ ก็เอามาอ่อยนิดหน่อยนะฮะ อ่อยปลา แล้วก็จะทาดินบริเวณนี้นะฮะ บริเวณปากหลุมทางขึ้นของปลานะฮะ ให้มันมีกลิ่นดินน้ำลึกนะฮะ ก็จะมา เดี๋ยวปลามันก็จะมานะฮะ นี่ ก็จะใส่ดินลงไปในหลุมนิดนึงนะฮะ เพื่อให้ปลามันมีความน่าเชื่อถือนะฮะ ว่าหลุมนี้เป็นน้ำลึกจริงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวปลาก็มานะ ส่วนที่เหลือนะฮะ ก็นี่ล้าง แล้วก็ราดราดราดไปนะฮะ แล้วก็มาเองนะฮะ เราพร้อมที่จะขึ้นเลยแหละวันนี้ เดี๋ยวเราจะปกปิดสถานการณ์นิดหน่อยนะฮะ ด้วยการเอาฟางมากลบๆ ไว้ อำพราง นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะมีปลาลงมาไหม ปลาจะลงหลุมเราไหม เอาละ ทีนี้ก็มองไม่เห็นหลุมแล้ว ฮะ มองไม่เห็นหลุมปลาแล้ว โอเค เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงคืนฮะ เที่ยงคืน เดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีหนึ่ง ชัดเจนแจ๋วแหวว มองไม่เห็นละ มาดูครับพี่น้อง โอ้ย พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ นี่ฮะ พอได้อยู่ครับ นี่เลยฮะ โอ้ เออ คืออยู่ คืออยู่ ฮะ เอาไว้ เออ ได้การ ได้การ ได้หลายอยู่ หลายอยู่ นี่ฮะ ผลงาน ไปเก็บตอน 5 ทุ่มกว่าๆ เกือบเที่ยงคืนนี่แหละ เพราะว่าไว้นานไม่ได้ เดี๋ยวแมวมันจะขโมย แมวไปจัดการเรียบเลยแหละ เออ เป็นลูกปลาดุกเลยครับ นี่ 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 โอ้ คือ หมานคัก นี่ พอได้ พอได้ ก็ <coughs> ว้า สมใจอยากฮะ แล้วก็พรุ่งนี้ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนี่แหละ ตัวละคำ ตัวละคำ แซ่บ